ใครอยากได้ความรู้ยกมือขึ้น ใครอยากมีเงินแสนยกมือขึ้น และใครอยากได้รับความรู้ในวันนี้ และนำไปสร้างเงินแสนด้วย ยกสองมือเลย ขอบคุณครับ ท่านมาถูกที่ถูกเวลาแล้วครับ สวัสดีครับ ผมบอสธนสิทธิ์ บุญวิชัยกุล ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ยินดีต้อนรับคุณครูและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเข้าสู่คลิปวิดีโอการแบ่งปันที่มีชื่อว่าจบมหาลัยก็มีเงินแสนได้ อันดับแรกต้องขอบคุณทุกท่านที่ได้เสียสละเวลาอันมีค่ามารับฟังการแบ่งปันในวันนี้ ขอเสียงปรบมือให้กับคนเก่งทุกคนด้วยครับ และสิ่งที่คนจะได้รับในวันนี้ก็คือ ความรู้ที่จะทำให้คุณมีเงินเก็บหลักแสนก่อนจบมหาลัยได้ เริ่มต้นนั้นตัวผมเองได้มีโอกาสพบเจอกับคนประสบความสำเร็จ และได้อ่านหนังสือของปรมาจารย์นักพูดนักเขียนระดับโลกมากมาย เช่น อาจารย์จักรพงศ์ The Money Coach ผมได้นำหลักการของอาจารย์มาลงมือทำเพียง ห้า เดือนสร้างพอร์ตการลงทุน หก หลักได้ อะไรคือ สี่ เคล็ดลับที่จะทำให้ทุกคนเก็บเงินแสนได้เช่นเดียวกัน ครั้งหนึ่งครับเพื่อนๆ ผมเองก็เคยเป็นคนที่ใช้เงินอย่างไม่เห็นคุณค่ามาก่อน แม่ให้เงินมาก็ใช้ไป อยากซื้ออะไรก็ซื้อ คิดเพียงแค่ว่า เฮ้ย เดี๋ยวเดือนหน้าฉันก็ได้อีก อยู่มาวันหนึ่งผมเงินไม่พอใช้จ่าย ต้องหยิบยืมแล้วก็เดือดร้อนกันไปหมด สุดท้ายผมก็ตระหนักได้ว่า เฮ้ย ทั้งหมดมันคือความรับผิดชอบของเราเองนี่นา แล้วเราก็ยอมรับแล้วก็ยินดีที่จะแก้ไขมัน ดังนั้นนี่จึงเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่ทำให้ชีวิตของผมไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ ผมเริ่มเห็นความสำคัญของการเงิน ดังนั้นผมจึงเขียนออกมาให้หมดในตอนนั้นว่าเราอะใช้จ่ายอะไรไปบ้าง แต่ด้วยความที่ไม่เข้าใจเรื่องเงินแล้วก็ไม่เคยเรียนจากที่ไหนมาก่อน จึงไม่สำเร็จครับ ผมจึงเริ่มต้นทำสี่เคล็ดลับนี้อย่างจริงจังครับ หนึ่งก็คือเมื่อเราไม่รู้เราก็ศึกษาหาความรู้จากคนที่มีความรู้มีประสบการณ์ อ่านหนังสือดู YouTube จากอาจารย์จักรพงศ์ The Money Coach ครับ สอง ไม่สำคัญครับเพื่อนๆว่าเงินที่เราหามาได้จะมากแค่ไหน สำคัญที่ว่าเราใช้เหลือเท่าไหร่ต่างหาก ดังนั้นเราจะต้องมีการบริหารจัดการเงินของเราให้ดี ยกตัวอย่างเช่น เพื่อนๆอาจจะทำบันทึกรายรับรายจ่ายอย่างง่ายๆด้วยตัวเอง เริ่มเหลือก็เริ่มรวยนะครับ สาม ห้ามออมด้วยเงินที่เหลือจากการใช้จ่าย ให้ใช้จ่ายด้วยเงินที่เหลือจากการออม ปัญหาส่วนใหญ่ที่เราพบเลยเมื่อเราตั้งใจว่าเฮ้ยฉันจะออมให้ได้เลย แต่สุดท้ายพอสิ้นเดือนมาก็ใช้จ่ายไปจนหมด ดังนั้นเราจะต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลมครับเพื่อนๆ แล้วก็หักออมไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือค่อยนำไปใช้จ่าย จะทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเองมากยิ่งขึ้นครับ เพราะเราได้ทำเพื่อตัวเองแล้ว สี่ ครับ ข้อนี้สำคัญมากๆ คือ ตราบใดก็ตามที่เราไม่สามารถให้เงินทำงานแทนเราได้แม้ในขณะหลับ เราจะต้องทำงานเพื่อเงินไปตลอดชีวิตครับเพื่อนๆ ดังนั้นเราจะต้องนำเงินที่เราเก็บได้เมื่อกี้มาลงทุนต่อยอดใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานนั่นเองครับผม ผมได้ใช้ สี่ เคล็ดลับนี้จนทำให้เก็บเงินหลักแสนได้ เช่นเดียวกันครับ ทุกคนก็สามารถเริ่มต้นทำ สี่ เคล็ดลับนี้ได้แล้วทันทีครับผม เพราะว่าทุกคนคือคนดี คนเก่ง คนสำเร็จ คนร่ำรวย แล้วก็เก็บเงินแสนกันได้ทุกคนอย่างแน่นอน การเดินทางนับหมื่นลี้เริ่มต้นจากก้าวแรกของเราเสมอนะครับ อย่าลืมก้าวออกไป Action Now ทำทันทีมีผลแน่นอน สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ